สวัสดีครับผม สวัสดีมีโชคนะครับผม วันนี้พามาชมสวนดวงประทีปการ์เด้นนะครับ นี่นะครับผมต้นนี้จะเป็น โชคเก้าชั้นนะครับผมทับทิมสยามนี่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นไม้ยอดนะครับผมไม้ที่ยกยอดมาแล้วนะครับผมเป็นต้นแม่ของเขาเลย นี่นะครับผมเป็นยอดของเขาเลยทับทิมสยามนะครับ นี่ครับผมที่ผมยกยอดมาตอของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ตอของเขาผมแยกหน่อเขาไปแล้วนะครับหน่อหนึ่ง ครับผมน้องเขาก็สวยมากเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูหน่ออีกทีหนึ่งตอนนี้ได้มาใหม่อีก2หน่อเนาะนี่ครับผมอันนี้คือหน่อที่2แล้วก็หน่อที่3เพิ่งโผล่มา นี่นะครับผม ก็ หลังจากยกยอดก็ได้หน่อดีอยู่นะครับผมหน่อแรกของเขาสวยมากนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมเนาะหน่อแรกของเขา นี่นะครับผมอันนี้เป็น หน่อแรกของเขานะครับผม ก็ผมทำการแยกหน่อมานะครับผม แยกหน่อมาได้ เป็นเดือนละนะครับผมนี่ใบใหม่ของเขาออกมาแล้วก็คือสมบูรณ์ดีแล้วนะครับผม สีของเขาดีมากนะครับผมนี่ หน่อแรกของเขานะครับผมทับทิมสยามโชคเก้าชั้นทับทิมสยามนะครับผม ที่สวนดวงประทีปการ์เด้นนะครับผมก็จะมีโชคเก้าชั้นแบ่งปันด้วยนะครับผมมีแบ่งปันมากมายนะครับผมนี่ครับผมทำจำนวนไว้เยอะมากนะครับผม ก็เข้ามารับชมได้เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยว พอมีไม้พอมีจำนวนแบ่งปันผมก็จะลงคลิปแบ่งปันให้ชมเรื่อยๆนะครับผม สำหรับโชคเก้าชั้นนะผมก็เป็น ไม้ที่นิยมนะผมไม่ตกนะผมไม่ตก ถ้าเกิดสีสวยๆนะผมยังไงก็ ขายได้นะผมขายได้สำหรับท่านที่ จะปลูกเป็นไม้มงคลก็ได้นะผมหรือเอาไป ต่อ ยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็ได้นะผมทำจำนวนขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะผม ก็สามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะผมสำหรับโชคเก้าชั้นเนาะเป็นไม้มงคลที่ ให้โชคลาภนะผมตามความเชื่อนะครับผมแล้วก็ชื่อก็เป็นสิริมงคลนะครับผมคือโชคเก้าชั้นนะครับ ก็ลองหามาปลูกกันดูนะครับผมวันนี้ก็พามาชม โชคเก้าชั้นทับทิมสยามนะครับผม ทั้ง ยอดของเขานะครับผมยอดต้นแม่เนาะแล้วก็หน่อของเขาที่ได้มาแล้ว3หน่อนะผมแต่หน่อแรก แยกมาเรียบร้อยแล้วนะผมก็มีความสวยงามมากนี่นะครับผม ครับผมวันนี้พามาชมโชคเก้าชั้นที่สวนดวงประทีปการ์เด้น กันแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดวงประทีปการ์เด้นด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมสวัสดีมีโชคครับ